ก็ครับสวัสดีครับ วันนี้ เรามาให้ดูจักรยานกันแล้วกัน เชฟโรเลต จักรยานพับได้เดี๋ยวมาดูรอบๆกันก่อนดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆ เดี๋ยวจะมาไล่รายละเอียดให้ดู ว่าจักรยานตัวนี้ มันมีความพิเศษยังไง โอ้ตรงนี้ย้อนแสงตรงนี้ย้อนแสง โอ้ แสงไม่ได้เลย นะครับ ดูรอบๆก่อน ตัวนี้เป็น ตัว limited ครับ เชฟโรเลต เนี่ยเชฟโรเลตหมดเลย ตัวนี้7 speed ครับ7 speed พอดีลมนี่ครับตัวเปลี่ยนเกียร์เป็นของ ชิมาโน่ ตัวเฟืองขับตัวเกียร์ เป็นของชิมาโน่ทั้งหมดเลยครับ อันนี้อายุ ใช้งาน ประมาณ 5 ปีครับ เชฟโรเลตนี่มันพับได้ ตัวนี้แจ๋วนะ เขาทำมาดีมาก แจ๋วเลย นี่ตัวนี้เวลาเราพับเรายกขึ้นเราง้างออก แต่นี่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้พับ อ๋อได้อยู่เนี่ยได้ นี่ แล้วก็พับตัวถังไปเลย เนี่ยตัวนี้เห็นปะ ตัวนี้เกาะคืน โอ้มือเดียวเนี่ยเกาะง่ายๆครับพับ ระบบเบรกเป็นก้าม ระบบเปลี่ยนเกียร์ ชิมาโน่ นี่ครับชิมาโน่7 speed ตัวนี้7 speed ครับ มีตัวเปลี่ยนตัวหลังอย่างเดียว จานหน้าไม่มีตัวเปลี่ยน เป็นของเชฟโรเลต ของแท้ครับนี่ตัวนี้ limited ตัวนี้พับได้หมดครับปรับได้มือ ตัวนี้ก็พับได้นี่ตัวนี้ ล้อถอดได้เดี๋ยวผมหันไปทางสว่างสว่างให้ดู เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถอดล้อได้เลย ตัวนี้ก็พับคอได้ ตัวนี้ยึดอุปกรณ์เสริม แต่ถังน้ำ ขาตั้งมี ดูแข็งแรงครับ เบรก ทนทานแข็งแรง นี่ครับ ตัวเปลี่ยนเกียร์ บิดใช้บิดเอา บิดตรงนี้ แล้วคอนี่เวลาเราจะพับปุ๊บนี่ปุ๊บ ตัวนี้ง้างออก ง้างออกเลย พับเลยครับ เนี่ยพับเลย มันพับได้เลย พับได้เลย แต่ผมมือเดียวครับ ล็อกไว้ก่อน โอเคครับ เนี่ย ให้ดูเชฟโรเลตครับ จักรยาน เชฟโรเลต โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ